ครับพี่น้องสวัสดีพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้อง วันนี้บ่าวอัดพามายามเบ็ดพี่น้องวันนี้ มาใส่เบ็ดบางหัวแรงพี่น้อง มาใส่บางหัวแรงนี่ บ่ได้มายามพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง หลังแรก เหยื่อเกือบหมดแล้วพี่น้อง ไปบ่าวอัดพาไปเบิ่งครับ อ่ะ หลังที่สองครับพี่น้องเหยื่อหล่อนหมดพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้มีห้อยดึงครับพี่น้อง มีห้อยดึงมีห้อยดึงเดี๋ยวบาดเบิ่งก่อน โอ้ ห้อยปลาว่าดึงพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเสียบเงี้ยกันพี่น้อง ได้มาเต็มหนึ่งพี่น้อง เต็มแรกพี่น้อง เต็มแรกมาแล้วพี่น้อง ร้อยตัวใส่ครับสวยๆครับผม อ่ะ เราติดตามตัวตัวไปพี่น้อง บัดปลดก่อนครับผม ไม่แล้วครับผมแต้มสองไม่แล้วครับผม แต้มสองตัวสวยๆมาแล้ว เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้องมือนี้ ใส่ตั้งเบ็ดกบตั้งเบ็ดปลาเด้อพี่น้องเด้อครับ กบบ่ทันใดพี่น้องรุดไปตัวหนึ่งกบ นี่เป็นเบ็ดปลาพี่น้องอ่ะปลดก่อนครับผม สรุปผลงานครับผม ได้ปลาคอมาสองแต้มพี่น้อง ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ ปลาคอสองแต้มปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาไหลหน่อยถึกเบ็ดพี่น้อง <laughs> กบบ่ได้จักโตพี่น้อง เห็นห้อยดึงหลุดไปประมาณสองหลังพี่น้องสองหลังเพราะนั้นก็เหยื่อมดพี่น้อง เหยื่อก็มดถังพอดีพี่น้อง บ่ได้เสียบซ้ำ มดก่อน ผมจะได้ก็รอติดตามมือมือเสาร์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สั้นมีนะครับยามรอบเดียวก็พอแล้วพี่น้องเหยื่อมด ครับผมรอมื้อเสาร์ครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็ ประมาณเกือบเกือบหกโมงเช้าแล้วพี่น้อง พามาหายามเบ็ดกบกับเบ็ดปลาเราใส่ไว้เมื่อวานพี่น้อง ใส่ ข้างๆหมู่บ้านพี่น้อง ปลาปลาหมู่บ้านใส่ เส้นทองล่องพี่น้องล่อง สระเก่า เอามาลุ้นกันว่าสิมันจะมีหมานบ่พี่น้องเนาะ มีหมานมันพอเต็มบ่ เราติดตามมึงครับผม มาเบิ่งฝั่งถือประตูทางมาเนาะ กบโดดเต็มอยู่ไหมพี่น้อง บ่กินเบ็ดพี่น้องโอ้งงเลย อืม อืม กินแต่เหยื่อพี่น้องบ่ถือประตู หลังถือกระลุดบัดนี้อ๋อ บ่อาจนี่งงเลย หลังนี้เหยื่ออยู่คือเก่าอยู่ครับผม อืม มีแต่กบหน่อยมาดึงลิ้น มาขึ้นถืออยู่มาหันพี่น้องรุด เกี่ยวหญ้าบ่ย่างหลายเลยมาขึ้น มาบ่ทันโอ้ มันบ่ค่อยกินเบ็ดเลยพี่น้อง กินน้อย อืม มาขึ้นถึกหลังนี่พี่น้อง ดึงลงไปในน้ำพันหญ้าอยู่ มื้อนี้มามีอิ่มซิมอยู่พี่น้อง อย่างงงเลย ต้องมีไฟล้างตาเลยพี่น้องเนี่ย อืม อืมตอนนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ งงเลยครับ รอบเบิ่งอีกหม่องนึงพี่น้องอีกไม้นึง ที่ถือบนอยู่นี่บ่ถือจักโตเลย หลังนี่ถือพี่น้องหลังนี่ถือโอ้ ใส่มาแล้วพี่น้องแต้มนึงพี่น้องนี่ โอ้ใส่ละกบไปใส่ละ อืม กลัวสิได้ ใส่ละกบ นี่พี่น้อง แต้มแรกพี่น้องแต้มแรก เบ็ดกบเบ็ดกบ <laughs> โอเคครับผม ไปมาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้องโอ้ยอยากมาบ่ยังโดนกันได้ตัวหนึ่ง กบมาหลายเลยพี่น้องน้ำฟังทรงฟังสะมันโดดลงน้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้ม มันไม่ค่อยกินพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรงนะว่าต้องแก้มือใหม่แล้วนี่ มันคือต้องเจอต้องเจอเออรอบซิงแล้วนี่ บ่มีเหยื่อพี่น้องกันมีเหยื่อปลาเข็งนี่บาดมาใส่แล้วพี่น้อง หายากพี่น้องช่วงนี้ ก็ได้ได้ เป็นฉีกกระเดือนกันพี่น้อง เอ้า รอติดตาม บาสีมาอีกบ่พี่น้อง หลังนี้พี่น้องโอ้หลังนี้เหยื่อมดพี่น้อง ตัวหลังนี้ตีพี่น้อง นี่ ขั้นเบ็ดพี่น้อง ตัวนี้เป็นเบ็ดปลาพี่น้องกงกองลงน้ำเลยพี่น้อง อยู่บ่เนาะนี่เนาะ ไปขั้นเบ็ดกองลงน้ำเลย ใส่ละบิ โอ้ยหลุดซ้ำ รุดเหลียวพี่น้อง เบื้องน้ำคุณเมิดพี่น้องเบื้องห้อยมันดินพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายเสียดายพี่น้องเสียดายเสียดาย โอ้ เสียดายครับ หลุดพี่น้อง เอ้า ประมาณเลยลังนี่ เดี๋ยวรอติดตามไหมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับสรุปผลงานพี่น้องไปเลย เด็ดปลาช่อนสองตัวไซส์สวยๆอยู่ครับผม ได้เอียนตัวหนึ่งพี่น้อง กบตาบอดตัวหนึ่ง นี่ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ อืม อย่างนี้จะลูก ไปละ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีเร็วสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เร็ว อืม ยี่สิบเก้าหัวงอกนั่นแหละลูก สวัสดีครับ โอ้บ่หมานพี่น้องกบก็ได้ตัวเดียวกบโดดแตกสวดๆอยู่พี่น้อง บ่กินเบ็ด งงคือกันแหละบ่กินเบ็ดได้มาตัวหนึ่ง ได้ปลาสองสามตัวเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดมีอิหยังเทคนิคดีๆก็แนะนำมาได้พี่น้องใส่จังได แต่บาดว่าใส่เบ็ดกบนี่สู้เงียบกบบ่ได้พี่น้องใส่รอบนี่ เงียบปลาเข็งนี่ถือดีไว้ก็ เขาเราบ่มีออกนะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อผู้ใดมีเทคนิคดีก็คอมเมนต์มาให้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยละ สวัสดีครับผม